ซีรีส์เนาะหลังจากที่ on ไปในแอปไปแล้ว
ครับ
ดิวเป็นยังไงบ้างกระแสซีรีส์เรา on air ไปในแอปไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ๋อก็มีคนแบบว่าดูเยอะเหมือนกันนะหมายถึงมันก็ดีใจที่แบบมีหลายๆคนแบบเข้ามาดูเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าอินกับตัวซีรีส์ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ว่าแบบโอ้ก็ดีที่แบบว่ามีคนแบบ มีทั้งชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีนะแล้วก็เหมือนแบบว่าเราก็ติดตามอ่านตลอดว่าแบบว่าเอ้ยมันมียังไงบ้างที่แบบจุดไหนที่เราต้องแก้ไขหรือเปล่าหรือว่าจุดไหนที่แบบเฮ้ยมันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราได้เห็นการแบบว่าวิธีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นเหมือนกันเนาะอืม
เออมีแบบคอมเมนต์หลากหลายรูปแบบเลย
ใช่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 
เออแล้วหลังจากนี้วันที่9แฟนก็ได้ดูในทีวีแล้วเนาะ
วันที่6
ใช่ หก
<laughs> วันที่6ครับ <laughs> ก็ดูทุกวันพุธพฤหัสครับ 20:30ที่ช่อง
วัน ใช่
GMM 25นะครับ
เออเป็นยังไงคิดว่าแฟนๆที่ได้ดูในทีวีกับในแอปเขาจะ feedback ต่างกันไหม
ก็ผมว่า ต่างไหมเหรอ
อืม
ก็ต่างต่างมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่าแบบหลายๆที่บางคนดูในแอปบางคนก็รอดูในทีวีเหมือนกันหรือว่าแบบ ชาวต่างประเทศต่างชาติอะไรด้วยครับก็จะมีแบบหลายๆคอมเมนต์เข้ามาดู
เออเป็นไงเรื่องนี้สำหรับดิวยากง่ายยังไงบ้าง
โหผมว่ามันยากมากเหมือนกันนะเพราะว่าแบบหมายถึงแบบ
บทนี้
คือมันเหมือนเป็นงานหินอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงใหม่แล้วแบบโอ้โห skill เราก็ไม่ได้เยอะไงแล้วแบบว่าเราก็ไปเร่งเรียนมาแต่ว่าด้วย character ตัวเนี้ยมันฉีกกระชากจาก character เดิมที่เรามีอยู่แล้วอะแล้วมันก็คือมันมีความปมของตัวละครตัวเนี้ยมันเยอะไม่ว่าจะเป็นโรคมองไม่เห็นหน้าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ยมันก็ต่างกับผมแล้วใช่ปะ
อ่า
แล้วก็เป็นตัวประธานบริษัทด้วย
อืม
มีปมเรื่องแม่อีก
เออ
เรื่องพี่น้อง
อืม
เยอะแยะมากมายก็เลยคิดว่ายากมาก ยากสุดๆเลย
เหมือน
ผมว่าก็คงเป็นเรื่องโลกนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าโลกมองไม่เห็นหน้ามันก็มีจริงๆ แต่ว่า มันหา reference ยากเหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยที่แบบว่าคนจะเป็นโรคนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าด้วยโรคมองไม่เห็นหน้าเนี่ยตัวพระเอกอ่ะเป็นมาตั้งแต่เด็ก แล้วพอเป็นตั้งแต่เด็กแล้วทำธุรกิจทำงานมาเงี้ย มันมีความแบบว่า มันปรับตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วอะอยู่ในสังคมได้ระดับหนึ่งจะไม่ใช่แบบเราเล่นออกมาแบบเรามองไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าคือเรามองไม่เห็นแต่เราปรับตัวได้
อ่า
ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วคือแบบ มันก็เลยส่งผลให้ character ของตัวพระเอกเนี่ยมันจะมี react หรือว่าวิธีการพูดที่แปลกกว่าคนอื่น
อ่า
ว่าแบบว่า พออยู่ในสังคมที่เรามองไม่เห็นหน้าใครอ่ะเราก็อาจจะเชื่อในสิ่งที่พูดหรือเปล่า
อ่า
หรือว่ามีสงสัยไหมหรือว่าอะไรเพื่อเป็นความลับไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นโรคนี้โอ้โหยากสุดๆเลยอ่ะเนี้ย
เออแล้วอย่างตอนแสดงล่ะมันต้องมองหน้าพี่ก้าวเขายังไงอ่ะให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เห็นหน้าเขาอ่ะ
ความจริงอ่ะ
สายตาอะไรพวกเนี้ย
สำหรับผมอ่ะมองจุดตรงกลางนะ
อ่าเลือกจุดหนึ่งไปเลย
คือ มันก็จะมีตอนเวิร์กช็อปที่แบบว่าเราลองฝึกว่าแบบ เปิดสวิตช์ว่าแบบว่าเห็นกับไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วคือสุดท้ายว่าวิธีที่ง่ายที่สุดอะมองตรงกลางไม่ก็ห่างตา
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
แล้วมองเข้าไปจุดๆเลยอะเพราะว่าตัววิกฤตเนี่ย
เออ
ไม่อยากให้คนอื่นรู้
เออ
เราจะมองไม่เห็นหน้าแต่ไม่มองหน้าไม่ได้
เออเออ
มันเลยจำเป็นต้องมองที่ตาเท่านั้นเพราะว่ามันก็คงรู้ว่าตำแหน่งตาอยู่ประมาณเท่านี้ใช่ไหมแล้วก็คือแบบ
เออเออ เออเออ
มองแต่ไม่เห็นอะ
เออ
อืม
งานพี่ก้าวเขาก็งานหนักเหมือนกันนะปกติเราเล่นละครเราต้องมองตากันทีนี้เราแทบจะไม่มองตาเขาเลยงานหนักเหมือนกันใช่ไหมเขาเองก็
ก็ถามว่าหนักไหมเหรอ
เออ
คือ ในตัวของตัวละครนะครับ
เออ
มันยังเชื่อว่าตัวเนี้ยไม่ได้เป็นโรคอะไร
อ๋อก็ไม่รู้
หลายๆคนอ่ะ เขาว่าแค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนเนี้ยมีบุคลิกที่แปลกเฉยๆเพราะว่าเราอ่ะมองตาอยู่นะแต่เราไม่เห็น
อ่า เออ เออ ยากเนาะงานยากจริงเออแล้วกับ
ยากมากอ่ะ โอ้โหแต่โตเยอะครับเพราะว่า
เยอะเลยเนาะ
มันคือเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าเราต้องเป็นบทที่ออกมาจากโลกภายนอกอะแล้วแบบ บทที่โตขึ้นนักแสดงรุ่นใหญ่ขึ้นหรือว่าอะไรก็ตามคือแบบ มันพัฒนาเยอะเพราะว่ามีคนเข้ามาสนใจเยอะมีคอมเมนต์มากมายอะไรเงี้ยซึ่งเราคอมเมนต์อ่ะมันมีหลายๆอย่างที่เราสามารถเอามาปรับปรุงตัวได้
เออ
เยอะมากเหมือนกันแล้วแบบ ผมว่าเวลาเราทำงานงานหนึ่งอ่ะคือมันแบบ การที่ได้เรามองจากบุคคลที่สามอ่ะคือเล่นเสร็จแล้วเรามองเข้ามาเราจะเห็นข้อแบบว่าจุดแก้ไขจุดดีอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งเรื่องนี้ผมว่ามันน่าจะทำให้ผมแบบได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็หลายๆอย่างทำให้แบบพัฒนาขึ้นจาก ไปอีก ขั้นแน่นอนนะครับหลังจากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใจฟูไหมมันก็รู้สึกฟูแหละว่าแบบว่า เราเห็นตัวเองที่แบบ มุมที่ต่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ โหรู้สึกฟูเหมือนกัน ว่าอย่างน้อยก็คือแบบ เฮ้ยเราก็มีมุมนี้ด้วยที่แบบ ไม่ได้มุมนิ่งๆแล้วเหมือนเรื่องที่แล้วอะไรเงี้ย
โอเคงั้นฝากละครซีรีส์ของเราให้แฟนๆรับชมมัน
ครับก็ฝาก Faceless Love รักไม่รู้หน้าด้วยนะครับทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นช่อง GMM 25นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับก็ขอให้สนุกนะครับแล้วเจอกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นะขอบคุณครับ